สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้สายบินได้มีโอกาสมารีวิว แล้วก็ test งานลำโพงก่อนส่งนะครับผม หากพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม เป็นงาน ลำโพงรุ่นรีโมทนะครับผมชุดพร้อมใช้งานลงเสียงตามสั่งนะครับผม ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ มารับชมรับฟังกันได้เลยครับผมแบบไม่ให้เสียเวลานะครับผม เหมือนกับงานท่านนี้ก็สั่งเรียบร้อยแล้วก็ลงให้ตามสั่งนะครับผมทุกชิ้นงานผ่านการ test แล้วค่อยส่งถึงมือลูกค้านะครับผม หนึ่งชุดก็จะประกอบด้วย memory card ถ่านแล้วก็ลำโพงแล้วก็รีโมทนะครับผมอุปกรณ์เครื่องชาร์จอยู่ในกล่องนะครับผมแถมครบให้นะครับผม มารับชมรับฟังกันแบบคร่าวๆเลยครับผม ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับผม อยู่ใกล้ไม่จำเป็นต้องเอาเสาขึ้นก็ได้นะครับ ก็ มารับชมรับฟังกันเลยครับผม อันดับแรกก็เปิด volume นะครับผมพอมีไฟขึ้นประมาณนี้นะครับผม ก็ผ่อนเสียงอยู่ที่รีโมท ลงมาหน่อยนึงนะครับผม ก็ผ่อนไว้สักประมาณสัก 20 25 ก็ได้ครับผมเอาประมาณ 25 แล้วกันนะครับผม ผ่อนไว้นะครับผม ผ่อนเสียงไว้ประมาณนี้ลืมไปนะครับผม รุ่นนี้สวิตช์ปิดเปิดของ รีโมทจะอยู่ด้านในนะครับผม ตอนส่งไป ผมจะปิดสวิตช์ไว้อยู่ข้างในนะครับผมไปถึงใช้งานพี่ก็เปิดสวิตช์แล้วก็จิ้มดูถ้ามีไฟขึ้นก็พร้อมใช้งานนะครับผม อันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้กรณีนี้ก็คือ พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมก็กดเล่นตามปกติเหมือนรีโมท CD ทั่วไปนี่นะครับผม กดปิด กดเปิดนะครับผมกด stop หรือว่าจะใช้ตรงนี้ก็ได้ครับผมกด stop กดเล่นกดหยุดก็เหมือนกันครับผมไปหน้าถอยหลังเหมือนกันครับผม เพิ่มเสียงลดเสียง EQ ก็ชอบเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับผม อยากให้เล่นเสียงเดิมก็กดย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวเขาก็วนเล่นเสียงเดิมนะครับผม ก็มีหลายๆอย่างนะครับผมลองไปเล่นดูนะครับผมมารับชมรับฟังเลยครับ อันนี้ผมเปิดไม่ดังเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันอยู่ในตึกนะครับผม ถ้าดังเกินก็ผ่อนเสียงลงครับผมกำลังขับเยอะอยู่แล้วครับผม แต่ถ้าไม่ใช้รีโมทก็ควบคุมอยู่ด้านหน้านี่นะครับผมกดเลื่อนไปถัดไปเลือกเสียงที่ชอบแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมถ้าไม่ใช้รีโมทนะครับผม อันนี้ผมขี้เกียจจิ้มบนหน้าจอนะครับก็เลยใช้รีโมท บางไฟล์บางเสียงก็ mix นะครับผมก็เอาไปลองเล่นดูนะครับผม เรื่องเสียงเนี่ยสายบินจัดหนักจัดเต็มให้นะครับผม ขอไปแบบรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผม number ก็จะแสดงบนหน้าจอนะครับว่าอยู่ที่ number เท่าไหร่นะครับผมชอบเสียงไหนก็จำไว้แล้วก็เอาไปใช้งานครับผม จัดหนักอันนี้คือสุ่มลงให้นะครับผมพี่เขาสั่งเสียงลงเยอะก็สุ่มลงให้ครับผม เอาไปใช้งานแบบไม่ซ้ำเลยครับผม มีทั้งกวักสาวกวักหนุ่มนะครับกวักผู้กวักเมียมีหมดนะครับผม ส่วนหมวดไหนที่ใช้ต่อ กันเยอะนะครับผมก็เอาไปลูกเล่นไปให้ ใช้เยอะหน่อยนะครับผม มีลูกเล่นในตัวนะครับ หมดไก่นะครับผมก็ ลงให้จัดหนักจัดเต็มไปแล้วครับผมเรื่องเสียงนะครับผม บางเสียงก็จะเงียบไปสักพักนึงก็รอมาเล่นนะครับผมก็มีหลายรูปแบบนะครับผม ต้องไปศึกษาดูใจมันสักพักนึงครับผมถ้าเข้ามือชินมือแล้วก็จะเล่นง่ายครับผมไม่ยาก ถ้าหมดไก่ก็อยู่ด้วยกันไล่ๆนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆ กดเล่นกดหยุดกดสลับนะครับผม ถ้ามีตัวนี้วิ่ง4 คูณ 100มาแน่นอนครับผมรับประกันได้ครับผม มีลูกเล่นเยอะนะครับผมแต่ละ number แต่ละ number แต่ละไฟล์ก็ยาวนะครับผมก็คือผมแค่กดถัดไปถัดไปให้เรื่อยๆนะครับผม จัดหนักจัดเต็มให้เรื่องเสียง มีทั้ง mix กับไม่ mix ขึ้นมาครับผม พอให้ชมแบบคร่าวๆนะครับผม สักประมาณสัก8 นาทีกว่าๆแล้วกันนะครับผมไปแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าไฟล์มันเยอะครับผมลงให้แบบถ้ามีรีโมทก็ได้เปรียบตรงที่แบบว่ามัน สามารถเลือกเสียงได้ตามใจนะครับผม มันดีกว่าลำโพงบลูทูธนะครับผมควบคุมด้วยระยะไกล เสียงนกเป็ดรวมเสียงนกเป็ดเดียวครับผม ก็มีนะครับผมสำหรับสายต่อสายล่านะครับผม เอาให้ชมแบบคร่าวๆนะครับผมเอาประชักประมาณเป็นนาทีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ตามเบอร์ด้านล่างหรือว่าโทรสอบถามได้ครับผมมีลำโพงหลายแบบหลายขนาดให้เลือกตามงบของลูกค้านะครับผม ส่วนงานคืนก็เดี๋ยวเร่งให้อยู่นะครับผมต่อสายหน้าให้อยู่นะครับผม ต่อสายหน้าเป็นงานระบบล็อกนะครับผมอันนี้ออกโทนน้ำตาลแดงนะครับผม น้ำตาลไหม้ก็มีนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมงานของสายบินนะครับผมเป็นงานระบบล็อกนะครับผม ต่อด้วยสายหน้า PE อย่างดีนะครับผม เอารายละเอียดเนื้องานมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับผมงานคืนไก่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมงานของสายบินนะครับผม นี่ครับผมมีน้ำตาล ไหม้กับน้ำตาลแดงนะครับผมพางใบตองนะครับผมก็แล้วแต่สภาพไม้นะครับผม ถ้าออกโทนปลาไผ่เยอะก็โทนนี้ใช้ได้ดีนะครับผม แล้วแต่นะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพูดไปพูดมาก็9 นาทีแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ